สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายจะพาทุกคนไปปลูกแตงร้านค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวยายจะพาไปปลูกแตงร้านนะคะ ปลูกช้าไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ในสวนยายอากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ ไม่รู้จะได้ผลผลิตหรือเปล่านะคะ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า อากาศก็เริ่มร้อนมาแล้วนะคะ นี่ก็ต้นทับทิมนะคะ ที่ยายใส่ปุ๋ยเขาไป ได้2 อาทิตย์แล้วนะคะ ลูกทับทิมลูกนี้ยายจะ เอาไว้นะคะ ดูว่าต้นเล็กๆเขาจะโตให้เราหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะยายจะปลูกแปลงนี้นะคะ ปลูกแตงร้านแปลงนี้ค่ะ ดอกมะม่วงเยอะแยะเลยค่ะ ต้นนี้มีหลายสายพันธุ์นะคะ มี 3-4 สายพันธุ์ ก็มีแก้วขมิ้นยายม่อมแล้วก็ปันคุณสีนะคะ แปลงยายผสมดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวยายจะพาทุกคนมาปลูกค่ะ แปลงนี้จะปลูกแตงร้านนะคะ อากาศก็เริ่มร้อนแล้วค่ะ นี่ก็เมล็ด แตงร้านนะคะ ยายก็แช่น้ำแล้วก็บ่มด้วยกระดาษทิชชู่ค่ะ ให้เขาออกรากนะคะ อันนี้ก็ออกราก เยอะแล้วนะคะ ก่อนปลูกเราต้องรดน้ำก่อนนะคะรดน้ำดินให้ชุ่มก่อนค่ะ รดเสร็จแล้วเราก็จะเอาเมล็ดปลูกเลยนะคะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ปลูกแตงร้านวันนี้ก็เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวยายจะพาไปดูหอมแดงของยายนะคะ แก้วมังกรของยายตั้งแต่ยายใส่ปุ๋ยให้เขาเขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ เขาบอกว่าต้องบำรุงตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ หน้าฝนเขาจะออกดอกให้เราแล้วก็ ลูกเขาก็จะติดนะคะ อันนี้ดอก ออกมาทีไรก็ร่วงหมดค่ะ แสดงว่า ต้นของเขาไม่สมบูรณ์นะคะ แต่ก็เลยต้อง บำรุงเขา ตั้งแต่ตอนนี้นะคะ มะนาวค่ะ อันนี้ก็มะนาวนครสวรรค์นะคะ งามมากๆ บาใบ <laughs> ดูมะนาวต้นนี้ดกมาก ก่อนจะถึงหอมแดงก็พาแวะชมมะนาวกันค่ะ ดกมากๆเลยค่ะ แปลงนี้ยายก็ผสมดินไว้นะคะ พรวนดินไว้ค่ะ ว่าจะปลูก ผักสลัดแต่ยังไม่ได้เพาะเลยค่ะ พามาดูหอมแดงค่ะ เริ่มงามแล้วนะคะ อีกหน่อยต้องมาพรวนดินให้เขาค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้พรวนดินไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เขายังเล็กอยู่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ